จากนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 เป็นต้นมา ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน ให้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ หน่วยงานต่างๆ และเกษตรกรต้นแบบถ่ายทอดความรู้ และมีการให้บริการด้านการเกษตรตามภารกิจ เพื่อสนับสนุนเกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ เผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่โดยใช้หลักคิด เพื่อถ่ายทอดความรู้แบบเห็นของจริง
ความเป็นมาของการจัดงานในครั้งนี้ จากนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 เป็นต้นมา ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน ให้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพกหลัก หรือสพกเครือข่าย
ที่ตั้งไว้ทุกประการ จงมีความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สามารถฟันฝ่าอุปสรรค พัฒนาตนเองครอบครัวและชุมชนให้มีความเข้มแข็ง และมีความสุขความเจริญตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิด งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day ปี 2566
ภายใต้การสนับสนุนองค์ความรู้จากสพกหลักและสพกเครือข่าย พร้อมด้วยหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2566 มีฐานการเรียนรู้จำนวน 5 ฐาน ประกอบด้วยฐานภูมิปัญญาปลูกผักปลอดภัย โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดภัยบ้านหนองบาเท้า ฐานลดต้นทุนการผลิตโดยสพกหลักอำเภอศรีสงคราม
ของการใช้แหนแดงนะครับ พี่น้องหูจักอยู่บ่แหนแดงคือหยัง
รู้จักค่ะ
หูจักแม่นบ่เอามันใช้ประโยชน์จั่งใดเคยเลี้ยงอยู่บ่
เคยเลี้ยงค่ะ
นะครับ
ฐานการเฝ้าระวังโรคสัตว์ โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีสงคราม
นะคะ อันนี้สามารถตรวจได้หมดเลย เครื่องนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ100,000
ตรวจมดลูก ตรวจรังไข่ ตรวจความสมบูรณ์พันธุ์
ฐานการดำเนินงานกลุ่ม โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนม
คือให้อยู่ดีกินดีมีสันติสุขในสังคมนะครับ คือการจัดตั้งกลุ่มนั่นเองนะครับ คือร่วมคิดใช่ไหมครับ ร่วมทำนะครับ ร่วมรับผิดชอบด้วยกันนะครับ อันนี้คือการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมา
ฐานการจัดการศัตรูพืชด้วยชีววิธีโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดนครพนม
ได้5ถังครับ
5 ถังได้5ถังค่ะ
นี่ ถ้าเราแบ่งใส่ก็คือใส่200ซีซี200มิลลิลิตรต่อน้ำ1ถังนะครับได้5ถังนะครับมันก็จะได้ประมาณ1ไร่แต่ถ้าเราเอาซองนี้ไปใช้เลยมันจะหมดอยู่5ถังนะครับต้องเปลืองเงินอีก
และมีหน่วยงานที่ร่วมจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้แก่เกษตรกร ดังนี้ สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดนครพนม
ครับแม่นแม่นครับคือมันเป็นน้ำหมักอยู่แล้วครับ ครับ21มื้อครับ หมักเกษตรอาหารของเขานะครับ
สำนักงานตรวจบัญชีจังหวัดนครพนม ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดสกลนคร สำนักงานประมงอำเภอศรีสงคราม การสาธิตการใช้เทคโนโลยีการผลิตด้านการเกษตรโดยการใช้โดรน โดยกลุ่มแปลงใหญ่แตงโมไร้เมล็ดอำเภอศรีสงคราม เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้มาพบปะแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างเกษตรกรกับเกษตรกรต้นแบบและรับการบริการด้านการเกษตร จากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนกลุ่มเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรต่างๆพร้อมทั้งนำสินค้าผลิตภัณฑ์ ทางการเกษตรจัดแสดงแลกเปลี่ยนซื้อขายซึ่งกันและกันเชื่อมโยงให้เป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งสู่การพัฒนาภาคการเกษตรของอำเภอศรีสงคราม